ไปที่ UMT Stadium ครับเจ้าบ้านอุบล UMT ครับเปิดรังพบกับ SCG เมืองทองนะครับอุบลผลงานเรื่อยๆมาเรียงๆแต่ว่าในบ้านยังพอไว้ใจได้ขณะที่ SCG เมืองทอง กลับมาพลาดอีกครั้งนะครับไปแพ้ประจวบคารังของตัวเองนะครับ1-2ครับ
อุบลไม่น่าเชื่อนะครับว่าการที่คัมเบกเข้ามาทำทีมแล้วเนี่ยตัวผู้เล่นดูด้อยกว่าเดิมนะครับมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นค่อนข้างเยอะแต่พวกเขากลับเล่นได้ดีขึ้นนะครับในเลกที่2เกมนี้เล่นในบ้านนะครับยังไงก็ตามอุบลก็ยังเป็นทีมที่น่ากลัวกลับมาน่ากลัวอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าที่เด็ดที่ขาดอยู่ที่
ครับ
SCG เมืองทองเลยครับว่าจะสามารถปิดได้หรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมรุกนะครับเตรียมตัวไม่เอา เฮอร์เบอร์ตี้แล้วก็จาจ้าลงไปเล่นในเกมกลางสัปดาห์เพราะฉะนั้นเกมนี้จะต้องเน้นเป็นพิเศษเกมกลางสัปดาห์เล่นแค่ครึ่งหลังนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเตรียมจะใส่เกมนี้ในฟุตบอลลีกเต็มเหนียว
ใช่ครับเชื่อว่า SCG เมืองทองน่าจะมีโอกาสไปเก็บ3คะแนนได้นะครับ